วันนี้มีเวลาว่างละ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะมาทำสาวสะระแหน่นะคะ สะระแหน่เนี่ยยิ่งตัดยิ่งงามนะคะท่านผู้ชม ถ้าเผื่อเราไม่ตัดเขาเขาก็จะไม่แตกยอดใหม่นะคะ ถ้าเราตัดเขาก็จะยิ่งงามค่ะ วันนี้พี่อ้อจะตัดสะระแหน่ไปกินกับลาบนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มโทรมแล้วค่ะ เนี่ยพี่อ้อก็ไม่ได้ตัดนานแล้วนะคะ กระถางนี้ใบเล็กค่ะ ไม่ค่อยงาม กระถางนี้ก็ใบเล็กนะคะ หลังจากตัดแล้วก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำค่ะ ใครที่เคยเห็นพี่อ้อตัดผักไปกินนะ จะรู้ว่าพี่อ้อเป็นคนที่ตัดผักโหดมากนะคะ เวลาตัดทีนึงเนี่ยพี่อ้อก็จะตัดให้เหลือแต่ตอเลยนะ ถ้าเราไม่ตัดเลยเนี่ย เขาก็จะไม่แตกยอดใหม่นะคะ ยิ่งต้นเขาแก่แล้วเนี่ย เขาก็จะไม่งามนะ พอเขาเอ่อไปได้สักพักหนึ่งแล้วบางทีก็จะตายนะคะ แต่ว่าถ้าเผื่อเราตัดเขา เขาก็จะงามมากขึ้นค่ะ แตกยอดแตกใบใหม่เลยนะคะ สะระแหน่เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะ แค่เราเอายอดเขาไปเสียบลงดินเนี่ย เขาก็เกิดแล้วค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ติดรากแล้วนะคะ ใครที่ชอบกินลาบหรือว่ากินสะระแหน่เนี่ย ปลูกไว้ก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่า เอ่อเราปลูกไว้แค่สองสามกระถางเนี่ย เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะคะ พี่อ้อไม่เคยเสียเงินซื้อสะระแหน่เลยหลังจากที่ปลูกกินเองนะคะ <laughs> ประหยัดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะสะระแหน่ก็กำละสิบบาทนะกำเล็กๆเองอะ่ะ ไม่ได้เยอะเลย มีความรู้สึกว่าปลูกเองเนี่ย ประหยัดมากกว่านะคะ เพราะว่าน้ำที่พี่อ้อใช้รดน้ำต้นไม้ก็เป็นน้ำล้างจานนะคะ พี่อ้อจะลองเก็บเอาไว้ ก็ไม่ได้เสียค่าน้ำเลยค่ะ ปลูกผักเนี่ย ประหยัดทุกอย่าง วันนี้เสียงจะค่อนข้างแหบนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นหวัดค่ะ แต่ว่า เออไม่รู้เป็นไรเสียงแหบ เห็นตัดแบบนี้นะ เขาไม่ตายนะคะ พยายามตัดให้เขาสั้นลง พี่อ้อก็จะแต่ง แต่งกิ่งก้านเข้าไปด้วยนะคะ การที่เราปลูกพืชกินเองเนี่ย ก็จะทำให้เราได้กินผักปลอดสาร เพราะว่าเวลาเราปลูกเองเราก็จะปลูกแบบ ปลอดสารใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เรา ไม่ต้องสัมผัสกับสารพิษนะคะ บางทีผักปลอดสารที่เราไปซื้อตาม ห้างตามซุปเปอร์เนี่ย ก็จะค่อนข้างแพงนะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันแพงจัง ปลูกกินเองดีกว่านะคะ ถูกกว่ากันเยอะเลยค่ะ เวลาที่พี่อ้อตัด ตัดยอดเขาตัดก้านเขาเนี่ย ก็จะเหลือ เหลือตอไว้แล้วก็เหลือใบไว้นะคะ เหลือใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงบ้างนะ ไม่ได้ว่าตัดใบออกหมดนะคะ ถ้าเราตัดไปจนถึงตอเนี่ย เราก็จะเหลือใบไว้ เอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสง เพราะไม่งั้นแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะไม่มี ใบสำหรับสังเคราะห์แสงนะ เวลาตัดเราก็ต้องดูด้วยนะ สะระแหน่เนี่ย ตัดไปกินบ่อยๆยิ่งงามนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องกลัวค่ะว่าตัดแล้วเขาจะตาย เขาไม่ตายนะคะ เขายิ่งงามเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนที่พี่อ้อตัดออกมานะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ กินกับลาบได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตอ ที่เหลือนะ ซึ่งพี่อ้อก็จะเหลือใบไว้ด้วยนะคะ ไว้ให้เขาสังเคราะห์แสง เห็นไหมคะ ตัดจนแบบ สั้นกุดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะใส่ปุ๋ยรดน้ำบำรุงเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงามเหมือนเดิมค่ะ ปุ๋ยที่พี่อ้อใช้เป็นประจำก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวที่พี่อ้อหมักเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่อ้อจะไม่เอาปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักไปใส่ต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นสะระแหน่เนี่ย เพราะว่าสะระแหน่เป็นพืชที่บอบบางมากนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยที่ยังไม่ได้หมักเนี่ย บางทีเขาก็ยุบแล้วก็ตายไปเลยนะคะ พอพี่อ้อเคยลองละ เคยเอาปุ๋ยขี้วัวที่ยังไม่ได้หมักมาใส่นะคะ ตายเลยค่ะ <laughs> หลังจากนั้นพี่อ้อก็เลยหมักก่อนทุกครั้งนะ แล้วก็ใส่เยอะไม่ได้ด้วยนะ ยิ่งใส่เยอะจนดินเค็มเนี่ยนางก็ตายค่ะ เพราะว่าสะระแหน่เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะใจเสาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยอย่างระมัดระวังด้วยนะ ใส่ก็ใส่น้อยๆนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่ทีละเยอะๆนะคะ ใส่ทีละน้อยๆ ใส่เยอะไม่ได้ค่ะ นางตายค่ะ <laughs> ถ้าดินเค็มแล้วเขาจะตายนะคะ พี่อ้อเคยลองแล้วล่ะ โอ้โห บางทีเราขี้เกียจไง เราก็จะใส่ทีละเยอะๆเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องใส่บ่อยใช่ไหม ความคิดพี่อ้อตอนนั้นอะ ปรากฏว่า โอ้โห นางทนไม่ไหวค่ะ ตายเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราปลูกต้นไม้นะ เราก็จะ ต้องรู้ใจต้นไม้ด้วยนะคะว่า ต้นไม้ชนิดไหนชอบแบบไหน ชอบน้ำมากน้ำน้อยนะคะ จะได้รดน้ำได้ถูกนะ <laughs> ปุ๋ยคอกหมักเนี่ย พี่อ้อก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าเผื่อใครยังทำไม่เป็นนะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปของพี่อ้อได้เลยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเก็บไว้ใช้ได้เลยนะ ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งดีค่ะ ไม่มีเสียนะคะ ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งก็พอนะคะ สะระแหน่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ นานๆใส่ทีได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ